Hi guys, welcome back to my channel Thai Food Life in the USA. Today I'm going to eating my snacks. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ ช่อง Thai Food Life in USA ซึ่งวันนี้พี่ติ๋มไม่ได้ทำเองนะคะ วันนี้ซื้อมาก็เลยอยากจะลองดูเห็นเขาบอกว่าอร่อยมากคุณสามีนางก็ชอบ ก็เลยจะมาลองดูค่ะ มาค่ะเพื่อนๆไปกินกันค่ะ วันนี้จะมาทำทานอาหารว่างกันนะคะน้องๆ ซึ่งเราไปซื้อมา ก็เลยอยากจะลองดูค่ะว่า เห็นเขาบอกว่าอันนี้อร่อยมาก เราก็เลยอยากจะลองดู เดี๋ยวเอาไปนึ่ง เขาบอกว่าอร่อยมากจริงๆค่ะ เราก็เลยอยากจะรู้ว่า เอ้ย อร่อยสมชื่อหรือเปล่า เขาบอกว่าเอาไปนึ่งและอร่อย อย่างนี้ แล้วเราก็ซื้อแบบนี้มาด้วยค่ะวันนี้จะกินอาหารว่างกันค่ะน้องๆ เดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทานอาหารว่างกันค่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวไปซื้อมาตุนไว้ อร่อยมากค่ะ อันนี้ก็อร่อย ใช้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ คิดว่าอร่อยอย่างนี้ เนื้อแน่นๆ อันนี้อร่อยมากต่อไป กำลังว่าจะทำกินเองนะคะนี่คงไม่แล้วแหละค่ะเพราะว่า ไปซื้อเขาดีกว่าเพราะทำอร่อยมาก หมูเยอะด้วย อร่อยมาก อร่อยมากกับน้ำพริก กินแค่นี้ใกล้อิ่มละ แซ่บแซ่บ ขอโทษค่ะ อาหารว่างวันนี้อร่อยมากค่ะ ซึ่งเราก็ซื้อมาจากร้าน International Store นะคะ ซึ่งเขาขายของทุกอย่าง แต่ก็ยกเว้นสิ่งที่เราต้องการก็มีค่ะ มีทุกอย่าง ยกเว้นของที่เราต้องการก็เยอะ แต่ก็ยังดีเขาก็ยังมีขาย และอันนี้บอกว่าอร่อยมากค่ะ เป็น Dim sums ที่อร่อยมาก แล้วก็ทุกอย่างอร่อยมากจริงๆ เราไม่เคยลองนะคะ เพิ่งเป็นครั้งแรกที่ว่าไปซื้อมาแล้วลองดู ว่าจะทำกินเอง แต่ทีนี้รู้สึกว่าโอ๊ยไม่ทำละ ถ้าอยากกินไปซื้อมาเลยดีกว่าง่ายดี แล้วเขาทำอร่อยค่ะ หมูก็ไส้เยอะมากเต็มทุกอย่างเต็มหมดค่ะ แล้วก็ส่วนน้ำจิ้มเราก็ใช้ซอยซอสของเกาหลีนะคะ ซึ่งพี่ติ๋มชอบซอยซอสอันนี้มาก บอกเลยค่ะว่าอร่อยจริงๆ ซอยซอสที่เราใช้มันเป็นซอยซอสที่ว่าเราสามารถกินกับซูชิอะไรก็ได้นะคะ เราก็เลยซื้อมา แต่ถ้าที่นี่มันก็ราคาแพงมากนะคะ ขวดเล็กๆนั้นก็ประมาณเท่าไหร่ว่าจำไม่ได้ ไปซื้อมาวันนั้นน้องคนไทยชื่อน้ำหวานพาไปที่เบอร์มิงแฮมค่ะ ก็เลยได้ไปซื้อมา เราก็เลยซื้อมาขวดใหญ่2ขวด ซึ่งร้านที่นู่นเป็นร้านของเกาหลีนะคะ แล้วเขามีขายทุกอย่างของคนไทยเนี่ยมีเยอะเลยค่ะ ผักเผือกอะไรถ้าเราต้องการไปที่นู่นเลยค่ะ แต่คุณก็ต้องนั่งรถไปประมาณชั่วโมงกว่า ประมาณชั่วโมง10นาทีมั้งค่ะ ประมาณ55ไมล์จากบ้านเราไปที่นู่น ซึ่งมันก็ไม่ถามว่าไกลไหม ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ แต่ถามว่าถ้าขับรถไปคนเดียวไปไหมก็คงไม่ละค่ะ เพราะว่าเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ที่นู่น แต่ถ้าไปช้อปปิ้งไปซื้อของน่ะน่าไปค่ะ เพราะมันเป็นเมืองใหญ่ เอาละค่ะน้องๆก็ยังไงก็ค่อยเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะที่กดติดตาม